สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปขอเลขที่วัดข้างในท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีเลขอะไรรอพวกเราอยู่ อันนี้เรามาที่จังหวัดนนทบุรีเกาะเกร็ดท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปตามมาครับ ฮะ โห ใบเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ใหญ่มาก ท่านผู้ชมมีหมวกเลย ใหญ่มากนี่ เดี๋ยวใส่ก่อนป้องกัน ขึ้นตรงนี้นะลงตรงนี้ใช่ไหม ไปลงเรือ ด้านนู้น ข้ามเกาะเกร็ดนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งเกาะเกร็ด ไปดูกัน ท่านผู้ชมกำลังเดินทางขึ้นเรือท่านผู้ชมเขาก็น่าจะรอหรือเปล่า คนยังไม่ค่อยเยอะ บ่อย ท่านผู้ชมคนเยอะมากๆ <laughs> ทั้งไปทั้งกลับ คนละ2 บาท ข้ามเรือ คนละ2 บาท หลักๆของเราท่านผู้ชมเราจะไปที่วัดสนามเหนือหรือเปล่า วัดสนามเหนือใช่ไหม ที่เราจะไปอ่ะ ใช่ป่ะ
มันเลยมาแล้ว
เอาเหรอนี่สนามเหนือแล้วนั่นวัดอะไรข้างใน ชื่อวัดอะไรพระวัดไผ่ล้อม จะไปที่วัดไผ่ล้อมนะ จุดนี้ร้านนี้ขายดีสุดมั้ง ร้านนี้ ขายดีสุดแล้วนะท่านผู้ชม เป็นทางเข้า เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วท่านผู้ชม เราเดินผ่าเข้าไปในวงในเขตพื้นที่เกาะเกร็ดอีกนิดนึงก็จะถึงวัดนั้นไป วัด ศูนย์รวม ไป อ้าวเขาเอาของมาทิ้งตรงนี้กันนะหรือเอามาตั้งไว้ตรงนี้เฉย เข้าแล้วท่านผู้ชม ถึงแล้วหมู่บ้านโอ่งอ่างนะครับ หมู่ 7 ตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้มา4 คนนะครับ หลัง4 คนนะ จะพาไป ขอโชคขอลาภ ด้านใน อันนี้เดินผ่านตลาดภายในเกาะเกร็ดนะครับ วันนี้เป็นวันที่คนนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ มีวิวธรรมชาติฝั่งนี้ เขาทำใหม่นะตรงนี้โซนนี้นะ
ไม่ได้แบบว่า อยากไม่ได้อยากได้เราแล้วเหมือนกับแบบความเกรงใจ
ร้านค้าก็ค่อนข้างหายไปเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย วัดไผ่ล้อมนี่ถึงแล้ว ท่านผู้ชมตอนนี้ถึงวัดไผ่ล้อมแล้ว นี่ครับ เขาบอกว่ามีต้นตะเคียน น่าจะเป็นด้านในปะ เดี๋ยวจะไปดูด้านในกันท่านผู้ชม เนาะ เราเคยมาทำบุญอยู่นะวัดนี้ท่านผู้ชม
เคยทำแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ที่เราไปข้างในใช่ใช่
เธอก็เสียเงินไปเพียง 25 กหาปณะเท่านั้นเอง อีก 75 กหาปณะนั่นแหละ
สวัสดีครับ ถึงแล้วท่านผู้ชมที่นี่วัดไผ่ล้อมนะครับผม อยู่ที่วัดไผ่ล้อมเนาะ เนี่ยฮะ ก็ได้รับ มาว่าเขาบอกที่นี่มีต้นตะเคียนเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับเป็นต้นตะเคียนตรงไหนเป็นต้นสดหรือต้นแห้งยังไงท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปขอโชคขอลาภไปดูด้านในน่าจะอยู่ด้านในนะผมว่าฮะ โอเคท่านผู้ชม อัน เรือนไทย มะม่วง สักลูกไหมอ่องใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ไม่รู้ ไม่แน่ใจอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย ข้างในเปล่า นู่นไงต้นไม้สดนู่นนะพี่ปอง ไม่แน่ไม่นอน เข้าไปดูด้านในก่อน เนาะ ฮะ สรุปแล้วเราเข้ามาแล้วเราไม่เจอต้นตะเคียนนะ ไปเดินดูวัดข้างใน อีกทีหนึ่งท่านผู้ชม จะเป็นอย่างไร ไปดูก่อนนะมีหรือไม่มีท่านผู้ชมไปดูวัดข้างในครับอีก น่าจะไม่ใช่วัดนี้น่าจะไปวัดข้างในไป เดี๋ยวชิมก่อน รสชาติเป็นไง อันนี้หอมมากอ่ะ
โอ้แต่วันนั้นแม่เป็น
หอมมาก
แล้วแบบ คะชิมโบราณจ้ะ20 บาทจ้าไว้ชิมและทานก่อนได้นะจ๊ะ
จริงๆเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว หอมมาก
อะไร
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
กินตรงไหนอ่ะ
ก็ถือกินไปด้วยไหมหอมมากอะ ไอติมหนึ่งไม้เดี๋ยวเอากลับมาด้วยเขาบอกว่าถ้าถือไม้นี้กลับมาจะแถมไอติม ลองดูแม่ค้าจะอยู่ไหม หรือแม่ค้าจะกลับก่อน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันที่วัดฉิมพีนะท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเดินเข้าไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอจะแวะให้ดูแล้วกันโอเคครับอ้น เห็นผ้าไหมนั่นน่ะ นั่นนะ แดงๆงั้นน่ะ นั่นไงบนต้นไม้แดงๆ
ใช่ก็อยากจะดูที่วัดนี้ด้วยไง
อันเดียวกันไง เขาเป็นพื้นที่เดียวกันนี่ไงมันยาวไปถึงนู่นไง
แล้วโน่นค่ะ
ครับต้น
เป็นต้นโพแล้วก็มีศาล
มีศาลอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นะตรงนี้ ช่วยยายเขียนก็ <laughs> โอเค
ใช่มีศาลอยู่ข้างในนะ
โอ้นี่ไง จะพามาขอหวย
โอ้ทำไมขอหวยไม่ได้ขอข้างในอะจ๊ะ
มีข้างในด้วยเหรอ
จ้าตรงไหนข้างในอะมีกุมารผมจุกอะ
อ๋อ
เนี่ยที่ทางเข้าเลย
อ๋อ
ลองไปดูนู้นก่อนแล้วแต่นะ
ครับครับ
แต่ตรงนี้
ตรงนี้
ยายไม่รู้ว่าเขา
เขาขอกันหรือเปล่า
แต่ข้างในอะรู้ว่าเขาขอหวยขออะไรแล้วก็เขาก็ถูกกันมาตั้งเยอะแล้วแสนแสนด้วย
อ๋อโอ้โหท่านผู้ชม ด้านในวัดนะเป็นกุมารผมจุก ตรงนี้เป็นศาลอะไรเอ่ย นี่เป็นศาลท่านผู้ชม แสดงว่ามีคนเคยเห็นอะไรหรือเปล่า มีเหมือนใส่เอาชุดอะไรมา เนึงน่าจะมีคนเห็น เป็นต้นโพโบราณมากท่านผู้ชมต้นใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มาก ใหญ่ อ๋อ น่าจะอยู่ตั้งแต่เกิดมาเลยมั้ง ใบออกเป็นสีชมพูหมดเลยท่านผู้ชมดูดิ ดูดิ ใบมันออกเป็นสีชมพูหมดเลยนะ มันแตกใบใหม่เนาะ สวยมากเลยนะ อุ้ยท่านผู้ชม อุ้ยทำไมพระข้างในดูเป็นแบบโบราณมากเลยอะ น่าจะเป็นของโบราณนะเนี่ย ดูดิดูภาพฮะ
สมัยก่อนไงเขาก็อยู่กันมานานแล้ว
ท่านผู้ชมดูดิ เป็นของเหมือน
หลวงพ่อโสธรอ่ะ
ของ โบราณมากเลยอะดูดิไม่เคยเห็นนะเนี่ย เก่าแก่มากเลยอะท่านผู้ชม
2502นะ
2502
02
อุ้ย
2502
50-60 ปีแล้วเนี่ย
วันที่2 พฤษภา
โอ้ยท่านผู้ชม ด้านในดูดิ อ้องลองถ่ายด้านในพระ คือเราไม่เคยเห็นพระ แบบนี้ท่านผู้ชมเลย เอาจริงน้อยคนเนาะจะได้เห็นตรงนี้เนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาในถึงโซนนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทาง วัดมีตรงนี้นะแล้วก็ ดูเก่าแก่มากเลยนะท่านผู้ชมเป็นเพราะ ไม่รู้ว่าเนื้อเป็นเนื้อปูนหรือเนื้อไม้กันแน่เนาะทั้งองค์หลังสุดอะเนาะดูนะ โอ้ยสาธุท่านผู้ชม
เป็นพระ
พระสินะ ท่านผู้ชมผมขออนุญาตเด้อพ่อ <laughs> หลวงพ่อขออนุญาตนะครับ ดูดิท่านผู้ชมองค์ คือเป็นพระรูปแบบที่เขาสร้างขึ้นเองหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าลักษณะรูปลักษณ์ไม่ได้เหมือนกับ ที่เขาทำแบบสมบูรณ์แบบอะท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้ใบไหน
ไหน
เหลืองๆนะ
เนี่ย เป็นคาถาอะไรเขาจะมั้งคาถาจักรพรรดิอะไรไม่รู้นะ ท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยเขาทำเป็นอันรูปแบบแบบนี้นะท่านผู้ชม
ขอ
ฮะ
เอาขอคุยได้เลย
ขอได้สิ เอ้ยดูบนดูนี่มีเลขด้วยเนี่ย เฮ้ยมีเลขด้วยเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นเลขไหม เลขอะไรเอา
เลข8
8เลยเฮ้ยมีตั้งหลายตัวนี่
80หรือ8อะไร85
ไม่รู้ตัวอะไรบ้างนี่8หรือ3อยู่ในกล้องเป็น3นี่5นี่8นี่8หรือ3ไม่รู้ ท่านผู้ชม ต้องบอกเลยนะว่า มีอะไรที่แตก <laughs> หาให้ดูให้เห็น เนาะ ก็แสดงว่ามีคนเคยเห็นเจ้าของที่อ่ะคือ นายเพ็งหรือเปล่า น่าจะมีคนเคยเห็นใช่ป่ะ เพราะเขาเอาชุดมาแขวนไว้ข้างนอก เดี๋ยวดูชัดๆอองเขย่าหาหวยท่านผู้ชมได้เลขเลย
227
227นะดูดิ227ทีเดียวเลย227แสดงต้องไปซื้อ27ได้เลข27นั่นแหละโอเค แต่ในระหว่างที่ชัดๆอองเขย่าท่านผู้ชมผมอะ เห็นเลขด้านข้าง <laughs> เห็นหรือเปล่าผมเห็นอยู่นู่น ปลายนี้ผมนู่น74 74กับ68ไอ้86นี่ เห็นไหมนี่
อันนี้มัน8นะ
ใช่ แต่ตรงนู้นน่ะเหมือน74ไหมตัวเบอเริ่มเลย74ตัวเบอใหญ่มาก74ตัวใหญ่มาก สาธุอ๋อถือได้ สาธุท่านผู้ชมผมจะขอเขย่าบ้างนะครับ ขอโชคขอลาภ สาธุ
สองอัน
2 219
219ออกเลขออกก่อนก็เป็น2เหมือนกัน
219
219
สาธุ โอเคท่านผู้ชมไปแล้ว สาธุ อันนี้คือเจ้าของเขานะเราถ่ายไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเห็น เจ้าของที่เขาเจ้าของที่เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของที่นี่ไป อันนี้เขาเรียกโบสถ์น้อยนะท่านผู้ชมโบสถ์น้อยหลวงพ่อติด สร้างเมื่อวันที่2 พฤษภาคม 2502นะครับนายเพ็งลังเริ่ม แล้วก็คิดว่า น่าจะมีคนเคยเห็นเจ้าของเขาด้วยเพราะว่ามีชุดอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะมีคนเอาชุดมาให้เขา นะ ในความคิดผมนะ เพราะว่าเขาคือเจ้าของไง น่าจะมีคนเห็น เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตรงนู้น เขาบอกมีกุมาร ด้านใน ไปดู อ้าวท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วท่านผู้ชมค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับข้ามฟากไปฝั่งปากเกร็ดอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมเนาะไปวัดสนามชัยนะ ได้รับโชคกันเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคขอลาภกับที่วัดเสาธงทองที่นี่นะครับ โอเคนะท่านผู้ชม ขอให้ได้รับโชคนะครับบ๊ายบาย
ลูกฉันนี่แหละ